สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ ท่านทราบหรือไม่ว่าพระเจ้าทรงรักท่านมากยิ่งนัก ในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกได้บอกว่า พระเจ้าทรงรักมนุษย์และโลกยิ่งนัก ถึงกับได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์ เพื่อทุกคนที่วางใจพึ่งพาในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศตายนิรันดร์อยู่ในความบาป แต่ได้รับการบังเกิดใหม่มาเป็นลูกของพระองค์ มีชีวิตนิรันดร์ที่เป็นของพระองค์ เหมือนพระองค์ ชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์หมายถึงการมีชีวิตของพระเจ้าอยู่ภายในเรา เป็นชีวิตที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์กับพระเจ้า เป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นวิญญาณเดียวกันกับพระองค์ มีพระลักษณะของพระองค์ ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่แปดถึงเก้าได้บอกว่า แต่พระเจ้าได้แสดงความรักต่อเรา โดยยอมส่งพระคริสต์มาตายเพื่อเรา ทั้งๆที่เรายังเป็นคนบาป ศัตรูกับพระเจ้าอยู่ ตอนนี้พระเจ้ายอมรับเราเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว เพราะเลือดของพระคริสต์ ยิ่งกว่านั้นเราจะรอดพ้นจากความโกรธ การถูกลงโทษเพราะบาป ของพระเจ้าในวันพิพากษา เพราะพระคริสต์อย่างแน่นอน มนุษย์สามารถเป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ดีพร้อมได้ เพราะเลือดของพระคริสต์ ไม่ใช่เพราะการกระทำดีใดๆ เป็นการเสียสละของพระเยซูเพื่อความรอดของเรา ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่เก้าได้บอกว่า ความรักของพระเจ้าได้ปรากฏแก่เราก็คือ พระองค์ได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาในโลก เพื่อให้เราได้มีชีวิตนิรันดร์ผ่านทางพระองค์ ชีวิตนิรันดร์ที่เราเป็นอยู่นั้น ได้รับผ่านทางชีวิตนิรันดร์ของพระเยซูคริสต์ คริสเตียนผู้เชื่อ ติดสนิท ใกล้ชิด สนิทสนมกับพระเยซูคริสต์มากที่สุดแล้ว ได้เข้าส่วนร่วมเป็นเนื้อเดียวกันกับพระองค์ เหมือนกับกิ่งของต้นองุ่นกับลำต้น ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ขณะนี้ บนโลกนี้แล้ว ไม่ต้องพยายามทำเอง แค่รับรู้ เชื่อ วางใจ ฝึกฝนเท่านั้น เช่น ขณะที่ประพฤติตัวแย่ๆ ก็รับรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วย พระองค์ทราบดีว่าเรานิสัยเป็นอย่างไร จุดอ่อน จุดแข็งของเราคืออะไร เราคิดอะไรอยู่ และจะนำเราแต่ละคนอย่างไร ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบได้บอกว่า ความรักเป็นเช่นนี้คือ ไม่ใช่ว่าเรารักพระเจ้า แต่พระองค์ได้รักเรา และส่งพระบุตรของพระองค์ให้เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายแด่พระเจ้า เพื่อชดใช้บาปทั้งปวงของเรา สละชีวิต หลั่งพระโลหิต เป็นแพะรับบาปทั้งปวงของมวลมนุษย์ ที่พระเจ้าผู้เป็นผู้พิพากษาที่ยุติธรรมของมหาจักรวาลพอใจแล้วตามกฎฝ่ายวิญญาณ บาปทั้งปวงของมนุษย์ได้รับการชดใช้ลบล้างออกหมดสิ้นแล้ว ตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าไหร่ บาปก็ได้ถูกเอาออกไปเท่านั้น เพราะรักพระเจ้าจึงทรงกระทำเช่นนี้ พระเจ้าอวยพระพรครับ